คุยก่อนชกครับวิจารณ์มวยชอบในศึกมวยไทย7สี 7SD ครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็ถือว่า มวยไทย7สีครับได้นำมวยคู่เอกนะครับมวยเงินแสนกลับมาให้พี่น้องแฟนมวยได้ติดตามได้รับชมนะครับซึ่ง ถ้าถามว่าเกียรติเพชร ช่วงนี้ก็แบ่งมวยออกเป็น3ชุดนะครับก็จะมี1นะครับชุดที่เอาไว้ชก นะครับในรายการวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง7นะครับหรือเราดู SKS แล้วก็ ศึกท่อน้ำไทยนะครับส่วนชุดที่2ก็คือไปลุยศึกวันลุมพินีนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับไปลุยศึก RWS นะครับ ในช่วงนี้นะครับก็นักมวยก็เริ่มกลับมาชกที่ช่อง7ให้แฟนมวยได้ดูได้เห็นบ้าง ครับ และนักมวยดังๆนะครับก็จะกลับมาชกที่ช่อง7ไม่ว่าจะเป็นสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้านะครับจะได้รับชมเบอร์1เบอร์ต้นๆนะครับของเกียรติเพชรอย่างสัปดาห์นี้ก็จะเป็นการชิงเบอร์1ของเวท126ปอนด์ของเกียรติเพชรสัปดาห์หน้านะครับก็จะเป็นการชิง เบอร์1 122ปอนด์ของเกียรติเพชรนะครับสัปดาห์หน้า3สิงหาก็จะเป็นทางฝั่งของ คมเพชรนะครับ เจอกับทางฝั่งของเพชรสมานโอ้โหน่าดูครับแล้วก็สัปดาห์หน้าถัดไปนี่ก็จะเป็นเหมือนเราปูนเสือก็จะมาแล้วนะครับก่อนจะไปถึงสัปดาห์หน้าครับว่ากันสัปดาห์นี้ก่อนนะครับเพราะว่ามีมวยชูโรงถึง2คู่ นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นไทยนะครับถือว่าเป็นมวยที่ค่อนข้างได้รับกระแสตอบรับจากแฟนมวยล้นหลามพอสมควรครับ เริ่มกันที่คู่ที่1 Facebook ฟาร์มสุขกระบือไทยนะครับพบกับปูติน ในเวทในพิกัด115ปอนด์เพิ่งชกกันมานะครับไฟล์ล่าสุดของทั้งคู่ก็คือเสมอกันมาครับ Facebook ก็เป็นมวยประเภทมวยเปิดเกมนะครับเดินเข้าหาจับวงในคว้าคอ อาศัยจะจับวงในจะแทงเข่าอย่างเดียวนะครับอาวุธนำเนี่ยไม่ค่อยจะมีนะครับเวลาที่เจอพวกอาวุธนำเยอะๆนะครับหมัด ศอก นะครับอย่างอดัม นะครับสอเดชพันธ์นี่ Facebook ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับหรือเจอคีเลียนนี่ ก็โดนฟันศอกนะครับทำให้เจ็บก่อนคือกว่าจะเข้าหาถึงตัวคู่ต่อสู้นี่เจ็บก่อน ช้ำไปหมดนะครับทำให้แพ้ตลอดนะครับสำหรับ Facebook ส่วนปูตินนะครับก็เป็นมวยที่ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เป็นมวยที่ฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับ 7-8 ไฟต์นี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับประเภทฉากออกนะครับประเภทฝีมือดีกว่านะครับอาวุธนี่มีจังหวะเตะขวาสวยๆถีบซ้ายค่อนข้างทำได้เร็วนะครับหมัดก็ต่อยได้ดีนะครับสำหรับปูติน พูดง่ายๆว่า อาวุธของปูตินนี่ก็จะเยอะกว่านะครับแต่ว่าต้องเสริมในเรื่องของความแข็งแรงนะครับสำหรับปูตินถ้าถามว่าคู่นี้โอกาสใครจะชนะมากกว่า ส่วนตัวยังออกรองที่ทางฝั่งของปูตินนะครับเชื่อว่าทีมงานสวนน้ำทานคีรีทีมงานเสาเทียนโพไฟนี้แก้วิธีการชกแก้ทางการชกมาแน่นอนนะครับ และก็การบริหารพละกำลังนี่ก็คงจะทำได้ดีกว่าไฟที่ผ่านมานะครับคุมให้อยู่นะครับไฟนี้ยังมองว่าปูติน จะสามารถเก็บชัยชนะได้ครับที่ชอบที่ทางฝั่งของปูตินสอเทียนโพครับ คู่ที่2ก็เป็นการกลับมาช่อง7อีกภาคหนึ่งของไทยสจเปียกอุทัยนะครับวันนี้เจอกับบัวแก้วสสปกรณ์สุรินทร์ ในเวทในพิกัด136ปอนด์สำหรับไทยนี่ นะครับหลังจากที่มีประเด็นกับทานชินนะครับคือไฟนั้นแฟนมวยมองว่าไทยล้มมวยนะครับแฟนมวยกลุ่มหนึ่งมองเลยว่าไทยล้มมวยเพราะว่าอะไร เพราะว่า เปิดขึ้นมาในไทยโดนเตะขาฉากเดียว เจ็บแล้วก็นอนเลยนะครับแทบไม่ทำเลยโชคดีของไทยนะครับที่ทางฝั่งของทีมงานผู้จัดไม่ได้สั่งแบนไทยตลอดชีวิตนะครับถ้าโดนแบนโอ้โหลำบากเลยนะครับ ไทยนี่ก็หลังจากแพ้ไฟนั้น ก็ไม่ได้ทำการชกที่รายการมวยเมืองกรุงเลยนะครับเขาไปเก็บตัวฟิตซ้อมแล้วก็ ชกในรายการมวยภูธรล้วนๆนะครับ ก็มีแพ้น็อกบัวแก้วสสปกรณ์พรสุรินทร์กู้ชกวันนี้นะครับ จากนั้น3ไฟล่าสุดชนะรวดนะครับฟอร์มสด จึงได้กลับมาที่ช่อง7อีกครั้งหนึ่งก็มีชนะคะแนนด้านเพชรอุบล ชนะคะแนนทางด้านเพชรศักดา สุรินทร์ราชมงคลนะครับ ชนะน็อก เพชรศิริชัยนะครับเดชเพชรสีทอง มาล่าสุดครับฟอร์มสวยสดงดงามทำให้ผู้จัดครับโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรได้ดึงไทยกลับมาสู่มวยเมืองกรุงเป็นมวยเปิดเกมมวยหมัดหนักนะครับศอกคมประเภทเตะขานะครับแล้วก็มีหมัดถือว่าหมัดหนักนะครับหมัดนี่หนักคล้ายๆกับกุหลาบดำนะครับคล้ายๆกับ พี่เขาแหละครับสำหรับไทย ข้อเสียของไทยก็คือเหมือนกับกุหลาบดำเลยนะครับเห็นเข่ามันเห็นระเบิดท้องบางนะครับโดนตีเข่าโดนแทงเข่าโดนหมัดนี่ไม่ค่อยเอา ส่วนน้ำเงินครับบัวแก้วสสปกรณ์นะครับ บัวแก้วนี่ก็ ถือว่าเป็นมวยเพศมวยฝีมือนะครับประเภทจังหวะฝีมือฉากออกเตะขวาต่อยขวานะครับถีบซ้าย ในเรื่องของความเป็นมวยอาวุธมวยจะคมกว่านะครับหลากหลายกว่าการยืนระยะก็จะทำได้ดีกว่านะครับใน2ไฟล์หลังก็มี นะครับ ชนะคะแนนทางด้านยอดก้าวไกลพียูผ้าใบ ล่าสุดชนะน็อกยกที่4ทางด้านคุณเดชปีเกแสนใจมวยไทยยิม น็อกคุณเดชได้ก็ถือว่าเก่งนะครับถือว่ากระดูกมวยก็พอๆกันนะครับสำหรับคู่นี้ เบื้องต้นคู่นี้ยังชอบไปที่ทางฝั่งของบัวแก้วนะครับ ดูว่าอาวุธของบัวแก้ววันนี้ไม่เป็นรองนะครับส่วนตัวมองว่า สู้ได้ครับสู้ได้ นะครับ ถึงแม้ว่าจะมาเยือนช่อง7ไม่กี่ครั้งแต่ว่าไฟนี้ผมว่า บัวแก้วสู้ได้นะครับแล้วก็จะใช้ความหลากหลายจังหวะฝีมือนี่ ผ่านไปได้นะครับออกชอบไปที่นั่นบัวแก้วสสปกรณ์ครับ เดินทางมาถึงคู่ที่3เป็นรองคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีเด็ดช้างนครศรีพบกับจอมโหด JP Power ไฟล่าสุดของทั้งคู่ก็คือการชกกันมานะครับทีเด็ดก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนมา2ครั้งนะครับชกที่ช่อง7ครั้งหนึ่งแล้วก็ชกที่ราชดำเนินครั้งหนึ่งก็เป็นทีเด็ดชนะมาทั้ง2ครั้งทีเด็ดช้างนครศรีก็ เป็นมวยที่ชื่อดีกว่านะครับปะทะเบอร์ใหญ่ๆมานะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรสยามไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ วันชัยน้อย นะครับ หรือว่าอื่นๆนะครับเกาะเต่าแบบนี้นี่ ว่าชื่อดีกว่าครับ ทางฝั่งของทีเด็ดเนี่ยเป็นมวยที่ขึ้นมาทีละระดับระดับนะครับแต่ก่อนนี่ชกมวยรอบปูนเสือนี่ตกรอบตั้งแต่รอบแรกๆเลยนะครับเป็นมวยที่มีแต่เข่า แต่จากนั้นนะครับก็มาเปลี่ยนชื่อแต่ก่อนนี่ชื่อ อำนาจเดชศิษย์นายกโมด หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนเป็นทีเด็ดดีวันดีคืนนะครับอาวุธนี่หนักแรงขึ้นนะครับไม่ใช่แต่ตีเข่าอย่างเดียวนะครับก็ยังมีลูกเตะขวานะครับแล้วก็มีหมัด ถือว่าหลังๆก็พัฒนาการออกอาวุธได้ดีนะครับสำหรับทีเด็ด ส่วนน้ำเงินจอมโหด GP Power ก็เป็นมวยเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดกระดูกมวยการผ่านมวยนี่เป็นรองนะครับ จอมโหดนี่ถ้าไปเจอกับเพชรสยามนี่ยังห่างเยอะนะครับยังเจอไม่ได้เลยแต่ว่าไปเจอกับ ทางฝั่งของวันชัยน้อยนี่ก็ยังเป็นไปไม่ได้นะครับก็เป็นมวยที่ชกเวทเล็กกว่านะผมว่าสำหรับจอมโหด118 119ก็น่าจะยังไหวนะครับวันนี้เป็นรองหลายอย่างนะจอมโหดครับเบื้องต้นคู่นี้ยังชอบที่ทีเด็ดช้างนครศรีนะครับวันนี้มวยเคยชนะมาดูว่าน่าจะเก็บชัยชนะไปได้อีกหนึ่งไฟต์แบบไม่ยากมากนักนะครับ เบื้องต้นส่วนตัวก็ยังชอบไปที่ทีเด็ดช้างนครศรีครับ คู่ที่4เป็นมวยคู่เอกครับวิวเพชรโกศลพบกับรณชัยตอรามอินทราหรือว่ารณชัยวายี่จีนนะครับถือว่าคู่นี้ก็เป็นมวยแพ้ทางกันหรือไม่ไฟนี้ก็จะได้นะครับได้พิสูจน์ได้เห็นนะครับมวยแพ้ทางเป็นยังไงก็เหมือนคล้ายๆกับคู่เพชร นะครับพลันชัยที่ชกกับเพชรโฟกัสหรือว่าโฟกัสแอสซันป่าตอง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเพชรนี่จริงๆเขาสุดแรงมาชนะมาตั้งหลายไฟนะครับพอเจอกับโฟกัสทีไร ชกไม่ออกนะครับเจอมวยซ้ายทีไรเจออย่างโฟกัสทีไรนะครับทั้งที่โฟกัสร่างกายก็ไม่ได้ดีเท่ากับเพชรนะครับ แต่นั่นแหละครับคือการแพ้ทางกันวิวเพชรก็ส่วนกับรณชัยเหมือนกันนะครับวิวนี่พอเวลาชกกับรณชัยมักจะหมดแรงมักจะไม่มีแรงนะครับคิดได้จะทำไม่ได้ตลอดทำให้ แฟนมวยก็มองว่ารณชัยเป็นฝ่ายที่มีโอกาสได้รับชัยชนะมากกว่านะครับ สำหรับบิวก็ถือว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือ ชกยากนะครับ ประเภทมวยดีถ้าที่ช่อง7ก็นานๆนะครับถึงจะได้มาชกทีหนึ่งเพราะว่าหาคู่ชกยาก นักมวยรุ่นน้องนะครับจะขึ้นมาชกด้วยนี่ก็ หายากนะครับอย่างล่าสุดที่ขึ้นมาปะทะฝีมือด้วยก็เป็น comeback ครับก็แพ้เหลี่ยมครับส่วนใหญ่ก็เหลี่ยมดี ชนะคู่ต่อสู้ด้วยเหลี่ยมมวยนี่ถือว่าแพรวๆครับ ส่วนรณชัยนี่ชนะคู่ต่อสู้ด้วยจังหวะฝีมือแข้งซ้ายซ้ายทั้งแถบแต่ว่าซ้ายแบบครบเครื่องนะครับ ไปเตะซ้ายนี่ถือว่าเตะได้แม่นเตะได้หนักเตะได้คมนะครับสำหรับรณชัยเบื้องต้นคู่นี้ยังชอบไปที่ทางมวยซ้ายของรณชัยนะครับยังดูว่าคู่นี้เป็นมวยแพ้ทางกันครับชอบที่รณชัยต่อรามอินทราครับ